หัวเหล็กค่ะ หัวเหล็ก หัวเหล็กจริงๆค่ะ เชื่อเจ๊ เจ๊เรียนมาค่ะ อันนี้เป็นหัวพ่นแก๊สแบบเหล็กจ้า FC จ๋า วิธีการใช้หัวพ่นแก๊สแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ใช้เหมือนกันเลยจ้า แต่มันจะมีข้อแตกต่างอยู่ตรงที่ว่า ไอหัวพวกนี้จะมีจุดที่ให้เราสตาร์ทไฟเลยนะจ๊ะ เมื่อเรากดปั๊บมันจะสตาร์ท มันจะ spark แล้วไฟมันก็จะติดทันทีจ้า วิธีการใช้เวลาเราไปซื้อแก๊สกระป๋องก็ให้ไปซื้อแก๊สหัวสั้นนะจ๊ะ ตรงนี้มันจะมีหัวสั้นหัวยาวจ้า วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลย mark นะจ๊ะ mark กับ mark นะจ๊ะ ตรงกัน พอ mark ตรงแล้วก็สวมเลยจ้า สวมแล้วบิดขวาจ้า สวมแล้วบิดขวาจ้า หลังจากนั้นก็เปิดด้วยการบิดซ้าย เมื่อเราบิดซ้ายแล้วก็ยิงปั๊บไฟก็จะติดจ้า FC จ้า ก็มีแค่นี้สำหรับวิธีการเลือกใช้ ส่วนหัวทองเหลืองแบบนี้ก็ให้ใช้ไฟแช็กเอานะจ๊ะ ในการจุดไฟจ้า